วิธีการสร้างบิลหนังสือรับรองวิศวกร สำหรับกรณีที่ทางร้านต้องการออกบิลค่าบริการสำหรับหนังสือรับรองวิศวกร สามารถดำเนินการตั้งค่าและออกบิลได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูจัดการข้อมูลตั้งค่า คลิกเมนูจัดการข้อมูลตั้งค่าค่ะ จากนั้นคลิกเมนูองค์กรค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าข้อมูลองค์กร เราทำการคลิกปุ่มไอคอนรูปเฟืองท้ายสาขาที่ต้องการตั้งค่าได้เลยค่ะ หน้าตั้งค่าสาขานะคะ แถบทั่วไปเราทำการคลิกเปิดที่เมนูหนังสือรับรองวิศวกรค่ะ เลื่อนเมาส์มาด้านล่างจากนั้นคลิกปุ่มบันทึกได้เลย ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลให้สำเร็จค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ หน้าสร้างบิลค่ะ จะมีเมนูหนังสือรับรองวิศวกรเพิ่มเข้ามาค่ะ เราทำการคลิกเลือกรายการหนังสือรับรองวิศวกรได้เลยค่ะ จากนั้นทำการกรอกรายละเอียดอื่นๆให้ครบค่ะ ช่องที่ระบบขึ้นเป็นสีแดง เสร็จแล้วคลิกปุ่มสร้างสีแดงด้านล่างได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ระบบจะแสดงรูปแบบการชำระเงิน สาม แบบ คือจ่ายเต็ม แบ่งจ่าย และค้างจ่าย เราทำการคลิกเลือกรูปแบบการชำระเงินได้เลย จากนั้นคลิกปุ่มชำระเงินสีแดงด้านล่างเพื่อบันทึกรับชำระเงินค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ